ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
อยู่ร้อยเอ็ดแล้วทำไมถึงมาขายที่อินทามระนี่แหละครับ
อยากมาลองดูลูกเราอยู่บ้านเราก็ทำแต่นาอย่างเดียวอย่างเงี้ย
แล้วมาที่นี่ได้นานหรือยังครับมาขายตรงนี้
เป็นสิบปีแล้วลูก
ขายดีไหมครับ
ขายดีลูก
แล้วมันมาเริ่มแย่ตรง
มาแย่นี่แหละตรงโควิดนี่แหละลูก
ก็สงสารแก แกบอกว่าขายไม่ค่อยดี เงียบจริงๆบางทีไม่มีลูกค้าเลยมาหาแกนะ
ก่อนโควิดมีกำไรอยู่นะป้านางก็น่าจะมีเงินเก็บบ้างใช่ไหมครับ
ป้าก็ป่วยด้วยไง
เงินที่มีที่เก็บไว้ก็เอามารักษาอาการป่วยป้านางป่วยเป็นอะไรครับ
ใช่ เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะลูก
มะเร็งเม็ดเลือดขาวตอนนี้ยังรักษาอยู่ไหมครับ
ขาวค่ะ ก็รักษาอยู่ด้วยลูกหมอก็บอกให้ไปเติมเลือดอย่างเงี้ย
ทำไงล่ะครับเนี่ยรายได้ก็น้อยลงแต่ก็ต้องไปรักษาตัวเหมือนเดิม
เราก็จะ ก็ต้องทำแหละมันไม่มีทางเลือกเราก็ต้องทำต้องสู้ไปเรื่อยๆเลยลูก
ตอนนี้มันค้าขายไม่ดีแล้วอ่ะทำไมถึงไม่กลับบ้านล่ะครับ
ยังมีหนี้มีสินเขาอยู่ไงลูกถ้ากลับบ้านไปเนี่ยก็ไม่สบายใจแล้วเราลูกเราติดหนี้ติดสินเขาเป็นบาปเป็นกรรมนะลูกถ้าเอาแล้วไม่ใช้เขาอ่ะ
เหนื่อยก็ไม่ได้พักต้องเปิดร้านทุกวันแล้วมันขายของก็เงียบด้วยค่ะช่วงนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนทำไปก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ถ้าขายไม่หมดมันก็ไม่ไม่มีกำไรใช่ไหมคะ
ป้าก็เขาก็เงียบไงเขาก็บอกว่าเงียบยิ่งโควิดยิ่งแกก็แย่ทุกคนก็หาเงินลำบากเหมือนกันเราก็มาอุดหนุนแกบางทีแกก็เปิดขายดึก
คือของมันขึ้นราคาทุกวันนี้อย่างหมูเนี่ยอ่ะหมูแล้วเราปรับราคาขึ้นตามไปไหมครับราคาอาหารเรา
ของขึ้นราคาใช่ ไม่ได้ปรับนะลูก
เท่าเดิมเลยเท่าไหนเท่านั้น
เท่าเดิมเลย เราก็สงสารลูกค้าแต่ละคนก็ไม่มีตังก็แม่ก็ทำให้เยอะหน่อยลูกกินให้อิ่มไปเลยบอก
ก็ซื้ออยู่ครับ ซื้อลาบซื้อก้อยนี่แหละครับ ต้มแซ่บอะไรพวกนี้แหละครับ เยอะครับ อิ่มเลยแหละครับ คุ้มอร่อยด้วย
คือภาระของเราคือหนี้ใช่ไหมตอนนี้หลักๆเลยหนี้เกิดจากอะไรบ้างครับ
ใช่ลูก หลักๆคือนี่เรื่องแรกก็ป้าเจ็บป่วยแล้วก็สามียืมแล้วเขาก็ไปอย่างเงี้ย
สามีไปยืมเงินมา
ป้าเป็นคนค้ำไงลูก
ไปไหนอะครับหนีไปไหน
เขาก็มีเขาไปอยู่กับแฟนใหม่เขา ก็มีภาระเรื่องหลานแล้วลูกแม่เขาออกมาให้เราเลี้ยงแล้วเขาก็ไม่ส่งเลย
คือลูกสาวคุณคุณป้า
ใช่ใช่ลูก
พาหลานมาให้เลี้ยงแล้วก็ไม่ส่งเลย
ใช่
แล้วคุณป้าก็ต้องส่งเสียหลาน
ตื่นขึ้นมาก็ต้องใช้ต้องกินแล้วใช่ไหม
ทำไมต้องไปกู้นอกระบบที่ดอกเบี้ยแพงมากขนาดนี้ทำไมถึงไม่ไปกู้ในธนาคารแทน
ป้าป้าไม่ผ่านไงเพราะว่าป้าออกรถให้ลูกชายไงเพราะรถเนี่ยเป็นชื่อป้าลูกชายว่าจะส่งเองป้าก็บอกนะอย่าทำให้แม่เสียนะเขาก็รับปากแต่เขาทำไม่ได้ไงลูก
ลูกชายไม่ส่งเราก็ติดแบ็คลิสต์
ใช่
วันนี้ก็พยายามเต็มที่
เต็มที่ลูก
ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วเนาะ
ใช่ลูกนอนไม่ถึงห้าชั่วโมงค่ะวันหนึ่งถ้าสี่ชั่วโมงนี้ก็ว่าเยอะแล้ว
สี่ชั่วโมงคือเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ต้องสู้เพราะหลานก็ยังอยู่กับเราด้วย หลานนี่แหละสำคัญ
ผมรักยายนางครับ
เป็นเด็กดีนะ ห้ามดื้อห้ามซนนะลูก อ่ายายจะสู้เพื่อหนูนะลูก หนูเป็นกำลังใจให้แม่เนาะ <laughs>
แกก็เล่าให้ฟังว่ารายการเขาจะมาถ่ายป้าแล้วนะป้าดีใจมากเลยอย่างเงี้ยแกแบบเหมือนมีความหวังแบบขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยแกพูดมีรายการนี้เข้ามาช่วยแบบดีแบบมากๆเลยแบบช่วยคนที่แบบลำบากให้ต่อชีวิตเข้าไปอีกแบบยาวอย่างเงี้ยค่ะ
ป้าดีใจมากเลย มาหาป้านี่ ตื้นตันใจแบบป้าพูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดป้ายังขยันแล้วก็ซื่อสัตย์อยู่แบบเนี้ย วันหนึ่งเนี่ย มันต้องเป็นวันของป้าครับ
ค่ะ
สู้ๆนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง